สวัสดีครับพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มและพี่น้องคนเลี้ยงสัตว์ทุกท่านครับ วันนี้ซันดาฟาร์มมีความรู้ข้างคอกมานำเสนอพี่น้อง คนเลี้ยงควายนะครับ วันนี้ เป็นประเด็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องควาย ไม่มีเรื่องวัวเนาะ พี่น้องถามกันมา บ่อยครั้งมาก แล้วก็บางคนมือใหม่ก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะควายคลอดลูกแล้วนี่ซันดาฟาร์ม เก็บเอาไว้กี่วันถึงปล่อยให้เขา ลงเล่นน้ำนะครับ ลงเล่นน้ำลงแช่โคลนได้ ของพี่น้องล่ะครับ ปล่อยไว้กี่วัน ของผมเองนะครับ ผมก็จะไม่ได้นับวันพี่น้องครับ ไม่ได้นับวัน ผมเอาสายสะดือลูกแห้งว่า นะฮะสายสะดือแห้งนี้ก็ปล่อยได้เลย บางตัวแห้งเร็วเพราะว่าแม่ไม่เลีย เราจะควบคุมเขาด้วยการใช้พอคลอดมาใหม่ๆเนี่ย นะพอคลอดมาปุ๊บหลุดท้องแม่มาเนี่ยผมก็จะใช้ ขี้เปียกๆของแม่เขานะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีขี้เปียกๆของแม่ก็เอาขี้แห้งๆนะครับ เอาน้ำเข้าใส่แล้วก็ เราก็ทำให้มันเละๆนะครับเละๆแล้วก็ป้ายที่สะดือเลยนะสมมุติหลังมือผมเป็นผนังท้องเนาะ สะดือมันก็จะยื่นออกมาเป็นคืบ ยาวเป็นนิ้วอยู่แล้ว เราก็ทาที่ผนังท้องครับทาวนที่ผนังท้องทารอบๆสะดือนั่นแหละครับเราไม่ได้เอาใส่เข้าไปในสายสะดือนะในสายสะดือนี้เขายังไม่ มันยัง ผนังท้องยังไม่ปิดนะครับวันแรกที่คลอดมาผนังท้องยังไม่ปิดก็จะใช้เวลาสักประมาณ 7-8 ชั่วโมงผนังท้องก็จะปิดสนิท เราก็จะทา นะครับเอาขี้ทา ทา วันแรกคลอดแล้ววันที่2วันที่3เราก็จะทาอยู่อย่างนั้นนะครับทาเพื่อไม่ให้แม่ป้องกันไม่ให้แม่เขาเลีย พอบางตัวนะครับแม่ไม่เลียเนี่ย3 วันก็สะดือสายสะดือแห้งแล้ว บางตัวก็5 วัน สะดือก็แห้ง แต่ส่วนใหญ่ของผมจะ 3-4 วันก็สะดือสายสะดือแห้งเพราะว่า ผมป้องกันไม่ให้เขาแม่เลียสะดือได้โดยสิ้นเชิงเลยผมจะเฝ้าดูนะครับทำเห็นแม่เลียสะดือผมก็จะเอาป้ายอีก เพราะว่าธรรมชาติของวัวควายเนี่ยครับ จะไม่เลียถ้าได้กลิ่นขี้ของตัวเองแล้วจะไม่เลียจะไม่กินเด็ดขาดแต่ธรรมชาติของเขาสายสะดือเนี่ยเขาชอบจะเลียจะกัดถ้าเราปล่อยนะครับถ้าเราปล่อยไว้นานเกินไปมันก็ปล่อยให้เลียนะครับให้เลียสายสะดือจะทำให้ ไส้เลื่อนด้วยนะครับพี่น้องจะเป็นไส้เลื่อนจะเป็นอะไรอะ ไส้เลื่อนแล้วก็ สะดืออักเสบนะมันมีหลายอย่างเลยแหละที่ให้เราปวดหัวเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ปล่อยให้สายสะดือแห้ง แล้ว พอสายสะดือหลุดแห้งนะเอาแห้งก่อนมันไม่หลุดง่ายหรอกครับ เป็นอาทิตย์ถึงจะหลุด พอเห็นสายสะดือแห้งเป็นสีดำปุ๊บ ปล่อยเล่นน้ำเล่นโคลนได้เลยครับนั่นหมายถึงว่าเขาจะไม่มีกลับมาอักเสบอีกแล้วพอแห้งปุ๊บไม่กี่วันสายสะดือก็หลุด นะพอสายสะดือหลุดก็จบกัน ทีนี้เราก็ไม่ต้องเป็นห่วงเขาละ ฝากพี่น้องมือใหม่พี่น้องที่มีความสงสัยว่า นั่นแหละครับที่ถามมาคำตอบก็มีแล้วแต่ผมซันดาฟาร์มเสริมความรู้ข้างคอกเรื่องการเอาขี้แม่ทาสะดือให้อีก ทำเถอะครับพี่น้องมันดีมากๆผมเองนะครับควายคลอดกี่ตัวผมให้ทำหมดเลยครับทำไม่มีเหลือเลยแม้แต่คนงานผมนี่ก็จะรู้ ลูกศิษย์ผมทุกคนจะทำกันอย่างนี้หมดนะครับเพื่อป้องกันเนาะเสียน้อย เสียยากเสียมากเสียง่ายเพื่อป้องกันเหตุการณ์นี้บางคนก็ปล่อยโจนนะครับจนสะดือบวมสะดือพองแล้วก็มาแก้ไข การแก้ไขปลายมือมัน เสียเงินเยอะเนาะค่าผ่าตัดเคสหนึ่งก็หลายพันหลายหมื่นเป็นหมื่นนะครับหลายพันแล้วก็เป็นหมื่นฝากเอาไว้นะครับพี่น้องมือใหม่นะครับควรที่จะ ดูแลกันดีๆเข้าใจได้นะครับแต่ถ้าสายสะดือยังไม่แห้งอย่าเพิ่งปล่อยลงน้ำนะครับพี่น้องสายสะดือยังไม่แห้งห้ามปล่อยลงน้ำเด็ดขาดมันจะทำให้เชื้อโรคเข้าไปข้างในแล้วทำให้สะดืออักเสบเป็นหนอง เป็นหนองเสร็จแล้วจะเป็นหนอน นะฝากไว้นะครับสำหรับวันนี้ ก็คิดว่าความรู้ข้างคอกของซันดาฟาร์มคงจะมีประโยชน์กับพี่น้องคนเลี้ยงสัตว์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์สวัสดีครับ